จะสัจจานิ เกระสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม ท่องคาถามหาโชค คาถาหลวงพ่อรวย ให้ลาภเงินทอง สวดมนต์กันไปแล้ว ก็อย่าลืมทำบุญทำทาน เพื่อแผ่แบ่งปันให้แก่ผู้ยากไร้ ด้อยโอกาส และที่สำคัญคือ ขยันทำมาหากิน ซื่อสัตย์สุจริตต่องาน และต่อลูกค้าของตัวเองด้วยนะคะ ขอให้พระคุ้มครองทุกท่านค่ะ สาธุ